On ground หมายความว่ามันอยู่บนดินน่ะมันไม่ได้มีเสาเข็มไม่มีอะไรรับน้ำหนัก ตรงนี้จึงทรุด แล้วพาให้อะไรลงไปด้วยรู้ไหมพาให้โครงสร้างที่มันยืนอยู่บนพื้นตรงนี้ที่มันทรุดเนี่ยลงไปหมดเลย มันเริ่มอ้าออกเห็นไหมแล้วตรงนี้เหล็กตรงนี้จริงๆมันต้องชิดกับผนัง อันนี้มันก็ห่างออกไปแล้ว นะครับ ตรงนี้ก็เกิดประเด็น ฝั่งนี้ห่างน้อย ฝั่งนี้ห่างเยอะ เห็นไหม เห็นไหมอันนี้มันเล็กใช่ไหมอันนี้มันเริ่มเบ้ออกไปข้างหน้าแล้วเริ่มเบ้ออกไปข้างหน้า อ่ะ ตรงนี้แหละคือการทรุดตัวนะครับสองมุมพอรับเสาแผงอ่ะมุมที่หนึ่งแล้วก็ตรงนี้มุมที่สอง เพื่อที่จะรับหลังคาเพราะว่าหลังคาเวลาทรุดเนี่ยมันจะกดลงข้างหน้าสังเกตไหมข้างหลังมันเปิดออกนะข้างหลังมันล้มมาข้างหน้านะล้มมาทางหน้าดังนั้นเนี่ยลงเสาเข็มตรงนี้ หลังคาคุณจะได้ไม่ล้มมาข้างหน้า สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านโกลเด้นทาวน์สาทรกัลปพฤกษ์หลังนี้เลย โกลเด้นทาวน์สาทรกัลปพฤกษ์นะครับต้องบอกว่าอยู่ในเวิ้งของ Golden Empire นะฮะอยู่ตรงเส้นกัลปพฤกษ์นี่แหละใกล้ๆกับสาทรเลยก็คือเลยจาก บี ที เอส พุทธกาศมาหน่อยนึงนะครับโครงการนี้นะครับต้องบอกว่ามีหลายโครงการไม่ว่าจะเป็น Golden Neo Golden City Golden Town นะครับ Golden City เขาจะเป็นทาวน์โฮมสามชั้น Golden Town จะเป็นทาวน์โฮมสองชั้น Golden Neo ก็จะเป็นบ้านแฝดนะครับส่วนของหลังนี้นะครับหลังนี้คุณผู้ชมอาจจะงงๆว่าเฮ้ยทำไมมีเสาเข็มมากองหน้าบ้านนะครับต้องบอกให้เลยว่าหลังนี้นะครับที่เรา มาทำนะครับเกิดจากปัญหาคือ เป็นงานแก้ไขและก็งานปรับปรุงงานเปลี่ยนใหม่ต้องบอกว่าทำหลายอย่างนะครับคุณผู้ชมแต่ทำเฉพาะหน้าบ้านก่อนนะครับต้องบอกว่าหน้าบ้านเนี่ยเกิดปัญหาการทรุดตัวนะซึ่งเดิมทีนะครับหน้าบ้านตรงนี้เราไม่ได้ทำนะครับหลังคาตรงนี้จะเป็นผู้รับเหมาเจ้าอื่นนะแต่ขอไม่เอ่ยชื่อนะครับขอตรงนี้ขอสงวนเอาไว้นะครับแล้วก็ปูกระเบื้องนะครับที่พื้นโรงรถนะแล้วก็มีระแนงสองฝั่งซึ่งงานประเภทนี้เราก็รับทำเหมือนกันแต่ว่าเราจะแนะนำกับทางคุณลูกค้าว่าแบบไหนควรทำและแบบไหนไม่ควรทำจะเกิดปัญหายังไงในอนาคต ในหลายๆคลิปที่ถ่ายไปแล้วนะครับถ้าใครเคยดูคลิปผมนะจะรู้เลยว่าสิ่งที่ผมพูดนะครับอ่าเป็นยังไงบ้างแล้ววันนี้เรามาพิสูจน์กันพิสูจน์ตรงที่ว่าสิ่งที่ผมพูดนะครับในคลิปก่อนๆหน้านั้นว่าการปูกระเบื้องจะต้องเว้นจอยยังไงการทำหลังคาต้องลงเสาเข็มไหมนะและกระเบื้องหน้าบ้านตรงไหนทรุดตัวตรงไหนไม่ทรุดตัวคลิปเนี้ยพามาดูของจริงเลยก็คือหน้างานจริงๆเลยนั่นแหละเดี๋ยวค่อยๆไปทีละขั้นตอนค่อยๆไปทีละเรื่องตามมาดูแบบใกล้ชิดตามมาครับ เริ่มตั้งแต่นะครับบริเวณหน้าบ้านเลยต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเสาเข็มเนี่ยที่เราเอามาวางไว้นะครับเนื่องจากนะครับเราจะต้องตอกเสาเข็มบริเวณโรงจอดรถนะในส่วนตรงนี้เราจึงขออนุญาตนะครับทางนิติบุคคลนะขออนุญาตวางไว้ข้างหน้าประมาณหนึ่งวันแล้วเดี๋ยวเราจะมาตอกให้ก็คือตอกวันเดียวก็เสร็จแล้วเฉพาะหน้าบ้านนะครับสี่ต้นนะในส่วนของตรงนี้เราใช้เสาเข็มทั้งหมดสี่ต้นต้นหนึ่งแบบมาตรฐานเลยนะสิบสองท่อนก่อนถ้ามันไม่ได้โบเขาเดี๋ยวเราจะเอามาเพิ่มให้แต่ถ้าสิบเอ็ดท่อนต่อหนึ่งต้นแล้วได้โบก็หยุดตอกเข็มที่เหลือแล้วก็ขนกลับบริษัทแต่ถ้าไม่ได้โบเราก็จะเพิ่มให้นะครับในส่วนของตรงนี้ในส่วนตรงนี้นะครับต้องบอกว่าในส่วนของงานเสาเข็มเนี่ยเราจะตอกนะครับสิบสองท่อนถ้าเกินสิบสองท่อนลูกค้าจะมีค่าใช้จ่ายตามจริงก็คือตามท่อนที่ต้องเพิ่มมานะแต่ถ้าไม่ถึงในส่วนนี้เราขอสงวนสิทธิ์ไว้ที่สิบ ถึงสิบสองท่อนนะครับที่สิบท่อนถึงสิบสองท่อนนะถ้าได้โบเขาคือจบนะครับดังนั้นในส่วนของงานต่อเติมนะครับเราจะเอามาตรฐานคือการนับโบเขาเราจะไม่นับเป็นท่อนนะถ้าได้โบเขาก็คือหยุดตอกแต่ถ้ายังไม่ได้โบเขาเราก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้โบตรงนี้จะได้มาตรฐานมากๆเลยนะครับในส่วนของเสาเข็มที่วางอยู่นะครับจะเป็นเสาเข็ม ไอสิบแปด นะ ไอสิบแปด นะแล้วเพจตรงนี้เราก็ทาสีกันสนิมไว้นะครับเพื่อที่จะป้องกันนะในส่วนของการเกิดสนิมระหว่างรอยเชื่อมของแต่ละท่อนนะครับอ่ะมาดูใกล้ๆนี่ทากันสนิมไว้ นะครับประมาณนี้เลยเนาะ โอเคทีนี้บางคนถามว่า แล้วถ้าเป็นสนิมมันจะเป็นปัญหาไหมถ้าเป็นสนิมต้องบอกเลยว่าแผ่นเพจถ้าเป็นแผ่นเพจหนานะครับต้องบอกว่าบางร้านที่เราซื้อเนี่ยเป็นแผ่นเพจหนาก็ต้องบอกว่าเป็นแค่ผิวๆเราสามารถอ่าลบสนิมออกได้นะครับก็คือเอากระดาษทรายลูบออกได้แต่ถ้าทากันสนิมก็จบเลยนะครับก็จะดีกว่าเนาะทีนี้ต่อมาเสาเข็มตรงนี้นะครับเราเตรียมที่จะไปตอกด้านในนะซึ่งเสาเข็มอันนี้เราจะต่อกันไปเรื่อยๆนะครับก็คือต่อกันเป็นท่อนท่อนหนึ่งเมตรห้าสิบลงไปจนถึงชั้นดินดานเลยแล้วกันนะครับทีนี้เสาเข็มตรงนี้ประมาณนี้พอมาเดินมาดูด้านในคุณผู้ชมคุณจะเห็นปัญหาเลยว่าสิ่งที่เราพ่นสเปรย์เอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นบริเวณตรงนี้ที่เราพ่นสเปรย์ไว้นะครับตรงนี้คือเราจะลงเสาเข็มจะเป็นเสาเข็มไมโครไพล์ ไอสิบแปด นะบางคนถามว่า ทำไมลงใกล้กันหรือบางคนถามว่าทำไมถึงลงระยะตรงนี้มันไม่ห่างกันเลยลงต้นเดียวเลยได้ไหมมันแข็งแรงไหมนะครับในส่วนของตรงนี้เราคำนวณแบบนี้นะครับในส่วนของการลงต้นเดียวนะครับเราให้ระยะห่างระหว่างต้นเนี่ยนะครับอยู่ที่สี่เมตรนะถ้าเกินสี่เมตรจะต้องลงอีกต้นหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้แบบนี้ วัดตรงกลางนะครับวัดตรงกลางนะครับยื่นออกไปซ้ายยื่นออกไปขวานะถ้ามันเกินเมตรห้าสิบเราจะลงเป็นคู่อ่ะให้เป็นแบบสั้นๆแล้วกันถ้าใครอยากดูเต็มๆย้อนไปดูว่าไมโครพายแล้วก็สอแสงทองการช่างก็ได้เราจะมีอธิบายไว้อย่างละเอียดเลยนะครับทีนี้ ระหว่างต้นตรงนี้กับต้นริมสุดนู้นนะครับตรงนี้ระยะห่างเกินนะครับก็คือเกินกี่เมตรเกินสี่เมตรได้ไหมไม่ได้นะครับตรงนี้ผมขออนุญาตดึงตลับเมตรเลยแล้วกันนะครับโดยที่วัดจุดจากตรงนี้เป็นจุดแรกเลยนะครับเอาไว้ center เลย แล้วผมก็จะดึงมาอ่ะตามมาดูครับ นี่เลย ระยะตรงนี้อยู่ที่นะครับสามเมตรห้าสิบห้าเซนนี่เลยสามเมตรห้าสิบห้าเซนเห็นไหมโอเคทีนี้ บางคนถามว่าแล้วทำไมคุณไม่ตอกไปสุดรั้วเลยคุณเว้นไว้ทำไมนะครับ ตามกฎหมายแล้วเขาจะต้องมีการเว้นจากรั้วใช่ไหมเวลางานต่อเติมแต่เอาจริงๆแล้วอันนี้ไม่ต้องกฎหมายหรอกปัญหาคือถ้าคุณไปต่อใกล้เนี่ยมันจะมี footing ของรั้วด้วยมันจะมีคานของรั้วด้วยรั้วอาจจะพังได้นะครับถามว่าอยู่ตรงไหนอ่ะตรงนี้ครับคุณผู้ชมนี่อันนี้คือเสา อันนี้คือเสาเสาของรั้วคุณผู้ชมเห็นรอยแตกร้าวไหมนี่รอยแตกร้าวโอ้โหต้องบอกว่าใหญ่มากอ่ะนี่ผมนี่ผมเอานิ้วผมเทียบให้ดูนี่เห็นนะใหญ่ไหมอ่ะ เสาตรงนี้นะครับ กับในส่วนของเสาต้นข้างหน้านะครับมันจะมี footing นะครับตรงตีนเสาจะมี footing สังเกตไหมว่าตรงนี้มันจะสูงแล้วตรงนี้มันจะ slope ต่ำลงมาตรงที่มันสูงตรงนี้บริเวณบริเวณตรงนี้คุณผู้ชมเนี่ย เนี่ยประมาณนี้ดึงออกมาเลยยี่สิบเซน ยี่สิบเซนโดยประมาณโดยประมาณนะดึงออกมาเลยยี่สิบเซน ตรงนี้จะเป็นหัว footing นะครับซึ่งจะเป็นหัว footing สำหรับการตั้งเสาตัวนี้ขึ้นมานะครับดังนั้นถ้าคุณไปตอกไมโครไพล์ใกล้ๆนะครับเสาไมโครไพล์ของคุณอาจจะไปเบียดเสาเข็มของอันนี้หรือไปเบียด footing ของอันนี้รั้วอาจจะล้มได้นะครับอันนี้ขนาดไม่เบียดนะยังล้มเลยคุณผู้ชมดูดิรอยแตก <laughs> เยอะจริงๆนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งข้างหน้าก็จะมีเสาเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ย ประเด็นแรกคือเราจะไม่เบียดเสาและประเด็นต่อมาต้องบอกว่า เรื่องของระบบท่อน้ำทิ้งต้องบอกอย่างนี้ครับว่าทาวน์โฮมหลังกลางเวลาคุณอ่าอาบน้ำใช่ไหม แล้วท่อน้ำทิ้งเนี่ยก็จะไปลงสู่หลังบ้านไม่ว่าจะเป็นถังแซดหรือบ่อดักไขมันถ้าเป็นซิงค์ล้างจานก็จะลงบ่อดักไขมันถ้าเป็นอุจจาระปัสสาวะก็จะลงถังแซดนะครับทีนี้พอเขาบำบัดเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะเป็นระบบ overflow ก็คือน้ำล้นพอล้นเสร็จมันก็จะมีท่อใยหินอันนึงอ่ะจะวิ่งผ่านกลางตัวบ้านเลยนะเพราะมันวิ่งข้างบ้านไม่ได้ไงมันเป็นของเพื่อนบ้านเขาจะวิ่งลอดใต้กลางตัวบ้านมาเลยนะครับพอลอดมาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะระบายสู่บริเวณหน้าบ้าน อ่าฟังดีนะระบายสู่บริเวณหน้าบ้านซึ่งหน้าบ้านจะมีท่อระบายน้ำของโครงการท่อระบายน้ำของโครงการก็จะนำไปสู่บ่อบำบัดของโครงการ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับไมโครไพล์มันเกี่ยวอะไรกับลงเขาเสาเข็มนี่เลยคุณผู้ชมนี่ ช่างชุดเก่าเขาทำการ ปูกระเบื้องปิดไปเลยคุณผู้ชมมาดูใกล้นี่ปูกระเบื้องปิดไปเลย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 ครับปิดไปเลยครับปิดไปเลยนะตรงนี้ปัญหาอยู่ที่ว่า มันไม่ได้เกี่ยวกับผมหรอกผมไม่ได้ว่าผู้รับเหมาเก่าหรอก จะปิดไปเลยก็ได้แต่ถ้าคุณ service อ่ะคุณต้องสกัดกระเบื้องออกแล้วคุณก็ถึงยกฝาขึ้นมาได้กระเบื้องจะแตกหมดแต่ถ้าคุณทำเป็น มือยกขึ้นมาเนี่ยก็ได้หรือคุณเจาะรูทำเป็นฝาสแตนเลสดักกลิ่นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับทีนี้ แล้วแต่ช่างทำขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของท่านเจ้าของบ้านด้วยแต่มันไม่ได้เกี่ยวกับเรา เกี่ยวกับเราตรงไหนรู้ไหมก็คือแนวท่อเนี่ยมันมาทางนี้คุณผู้ชมนี่นี่คือนี่คือแนวท่อถามว่าผมรู้ได้ไงเอาคุณก็ดูบ่อพักสิ คุณก็ดูบ่อพักผมขออนุญาตนะขออนุญาตวางตลับเมตรที่ตรงๆอ่ะอ่ะนี่นี่คือแนวท่อเนี่ยผ่านกลางเลยเห็นนะนี่ผ่านกลางคุณผู้ชมดูนี่ผ่านกลางเลย ท่อใยหินขนาด ประมาณนะครับแปดนิ้วขึ้นไป แปดนิ้วสิบนิ้วแล้วแต่โครงการวางวางมาเลยทีนี้วางมาเสร็จเป็นไง ก็ต้องระวังท่อใยหินถ้าคุณไปตอกแตกนะโอ้โหตอนนี้แหละขุดดินกันสนุกอะขุดลงไปใหม่วางท่อให้ใหม่ถ้าวางเสร็จมันไปกระทบใต้ท้องบ้านโอ้โหขุดลอดใต้บ้านมาเลยตอนนี้งานชอเลยนะฮะงานชองานช้างนะงานช้างทีนี้ต้องบอกให้เลยว่าถ้าท่อวิ่งผ่านมาตรงนี้แล้วนะครับเราจำเป็นจะต้องลงเสาเข็มเราจะต้องคำนวณดีๆอย่างอันเนี้ยผมเนี่ยเบียดเลยอันตรายไหมอันตรายแต่เรารู้อยู่แล้วว่าเรามืออาชีพหลังๆเนี่ยแทบไม่พลาดเลยแต่ก่อนเนี่ยพลาดบ่อยเพราะว่าเราคำนวณระยะเบียดเบียดถามว่าทำไมต้องเบียดเบียดให้ลูกค้าล่ะเพราะว่าเพิ่มความแข็งแรงไงคุณผู้ชมถามว่าถ้าตรงนี้ทำไมต้องมาลงมามาลงใกล้เขาเรียกว่าใกล้แนวลายท่อด้วย เนื่องจากเราจะยืดเสาเข็มอ่ะเพื่อที่จะมารับตรงนี้ด้วย นึกออกไหมพอเสาเข็มลงตรงนี้เสร็จเราสามารถทำ cantilever cantilever ภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าทำแขนคานเนี่ยแขนคานยื่นออกไปรับ ยื่นออกไปรับ รับโครงสร้างได้ แต่ถ้าลงเสาเข็มห่างท่อไปหน่อยอ่ะสมมติว่ามาลงตรงนี้มาลงตรงนี้ ไอ้แขนคานเนี่ยมันก็จะไกลขึ้นแขนคานมันจะไกลขึ้นคุณยกตัวอย่างง่ายๆเลยผมดึงตลับเมตรอ่ะผมดึงตลับเมตรขนาดเนี้ย ผมดูนะความแข็งแรงอ่ะมันจะน้อย แต่ถ้าผมหดตลับเมตรให้มันสั้นลง เนี่ยมันจะเริ่มแข็ง เห็นนะมันจะแทบไม่หักละ เหมือนแขนคนเราอ่ะยื่นยื่นไกลๆรับน้ำหนักตรงเนี้ย หักหักได้หักได้แต่ถ้าคุณงองอแขนมา แขนสั้นลงแข็งแรงกว่าเดิมง่ายๆเลย เราก็จึงเอาเสาเข็มเนี่ย นะครับเบียดท่อให้มากที่สุดแต่จะไม่ให้ท่อแตกนะครับ <laughs> อย่าให้ท่อแตกเวลาผมคุยกับช่างอย่าให้ท่อแตกนะเว้ยช่างแตกมานี่งานเข้าเลยนะแก้กันยาวเลยนะเราต้องพูดภาษาแบบกันเองอะนะขออนุญาตทีนี้เวลาเราลงเนี่ยเราเบียดนิดนึงแต่อย่าให้โดนท่อ แล้วเราแขนของเราที่ยื่นไปรับเนี่ยมันจะแข็งแรงแข็งแรงกว่าถูกไหมเออยื่นไปรับแข็งแรงกว่า ทีนี้บางคนก็ถามว่า เนี่ยเราทำให้ถึงขนาดเนี้ยคุณกลัว error คุณ อะไรไหมเรากลัวหมดแหละแต่เราอยากให้มันแข็งแรงที่สุดไงคุณผู้ชมถ้าถามว่าเรากระเถิบเข้ามาได้ไหมกระเถิบเข้ามาได้ระยะจากต้นนู้นกับต้นนี้สามเมตรห้าสิบอันนี้อาจจะลดลงก็ได้เหลือสามเมตรสี่สิบ สามเมตรสามสิบเลยด้วยซ้ำนะดังนั้นเนี่ย ส่วนของตรงนี้เราคำนวณให้เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ตรงเนี้ยที่เราทำเนี่ยก็จะเป็นเสาเข็มสี่ต้นมีคานเขาเรียกว่าคาน คานคอดินเนี่ยจะวิ่งผ่านหัวเสาเข็มทุกต้นเลยนะครับวิ่งผ่านหัวเสาเข็มทุกต้นแล้วก็จะมีคานซอยตรงนี้ด้วยคานซอยจะมีซ้ายขวานะครับแล้วก็จะวิ่งผ่านนี่สองอันอ่าง่ายๆเลยนะครับบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยผมเป็นเด็กเล่นขำๆหรือเปล่าอะไรแบบนี้อยากให้เข้าใจแบบบ้านๆเข้าถึงก็คือผมยึดหลักนะถ้าผมทำคลิปให้กับคุณแม่บ้านดูได้ให้คุณผู้หญิงดูแล้วเข้าใจได้แสดงว่าสอบผ่านคุณผู้ชายน่าจะเข้าใจเหมือนกันนะครับผมคิดว่าเรื่องของช่างๆอะไรพวกนี้นะครับถ้าอธิบายคุณผู้หญิงเข้าใจคุณผู้ชายเข้าใจยิ่งกว่านะครับตรงนี้ฝากไว้แล้วกันเราไม่ได้เหยียดเพศนะแต่เรามีมุมมองประมาณนี้พยายามอธิบายแบบง่ายๆเข้าใจนะครับทีนี้ต่อมา ปัญหาที่เราเจออ่ะอันนี้เป็นไฮไลท์ละปัญหาที่เราเจอที่ผมไปคุยไปในหลายคลิปอะว่าเราจะเจอปัญหาอะไรบ้างตรงนี้เลย ตรงนี้ผมเคยพูดแล้วว่าระหว่างนี่เลยระหว่างผนังอันนี้นะครับกับนี่ ผนังอันนี้มันมีคาน มันเป็นระยะของอะไรนี่ข้างบนไงข้างบนเป็นห้องนอนคุณผู้ชมข้างบนเป็นห้องนอน ดังนั้นเนี่ยข้างล่างตรงเนี้ยมันต้องมีคานรับน้ำหนัก มันมีคานอยู่แล้ว terrace ตรงนี้มีคานแต่เป็นคานที่ยื่นออกมารับเหมือนแค่เขาเรียกว่า cantilever อะที่ผมบอกเมื่อกี้เป็นคานสั้นๆยื่นออกมารับมารับน้ำหนักไม่ค่อยเยอะ terrace มีคานแต่ว่าคานจริงๆอ่ะมันจะอยู่บริเวณเสาตรงนี้ที่รับกับข้างบนบ้านเนี่ยบริเวณเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยนะฮะนี่คือคานจริงๆส่วน terrace ที่ยื่นออกมานี่เป็น cantilever ทีนี้ แล้วผมพยายามจะสื่ออะไรสื่อสิครับตรงที่ว่าพื้นตรงนี้สังเกตได้เลยคุณผู้ชมนี่กระเบื้องไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีอะไรเลยเต็มทุกแผ่นแน่นทุกอย่าง แต่ส่วนที่มันเป็นปัญหาคือตรงนี้คุณผู้ชมนี่เลย นี่ แตกแล้วครับรอยแตกมาแล้วคุณผู้ชมนี่เห็นไหมอันนี้ใหญ่เลย น่าจะประมาณแปดมิลเก้ามิลโดยประมาณนะ ประมาณหนึ่งเซนแล้วกันเนี่ยแยกละแยกละถามว่าทำไมมันแยกอ่ะ ก็พื้นตรงนี้มัน on ground มันไม่มีเสาเข็มไงคุณผู้ชมมัน on ground นะพื้นข้างในมันมีเสาเข็มมันเลยไม่แตกทีนี้ผมเวลาบอกว่าเวลาปูกระเบื้องเนี่ยแยกจอยหน่อยนะครับคุณผู้ชมแยกจอยแยกจอยคือถ้าคุณแยกจอยตรงนี้นะจบปัญหาเลย แยกจอยคือประมาณสักห้าเซนถึงสิบเซนอะแยกไปแล้วก็ อาจจะเอาหินมาโรยก็ได้อะไรมาโรยก็ได้แยกไปตรงเนี้ยมันจะไม่ทรุด แล้วนะครับ ในส่วนที่มันทรุดเนี่ยมันก็จะไม่ดึงกันแล้วทำให้มันไม่ให้เกิดรอยแตกร้าวแบบเนี้ยนะครับบางหลังนี่คือหนักกว่านี้นะอันนี้คือแตกตรงร่องกระเบื้องใช่ไหมบางหลังนี่คือแตกกลางกระเบื้องเลยนะวิ่งกลางกระเบื้องเลยนะอันเนี้ยโอ้โห ยากเลยนะครับแก้ยากเลยนะดังนั้นตรงนี้เนี่ย จะเกิดปัญหาที่พื้นแล้วใช่ไหมเกิดปัญหาที่พื้นยังไม่จบคุณผู้ชมเมื่อสักครู่ผมบอกอะไรอย่าไปตอกเสาเข็มใกล้กับอะไรใกล้กับแนวรั้วจะต้องเว้นแนวรั้วอย่างน้อยห้าสิบเซนนี่คุณผู้ชมมาดู นะครับอ่ะตากล้องกดกล้องลงมาเลยอ่ากดล่างๆเลยล่างๆเลยกดลงมาอีกอ่าเห็นผมไหมเห็นผมไหม โอเคไหมนี่คุณผู้ชมนี่ดูเห็นไหมมัน slope ขึ้นไปมัน slope ขึ้นไปอ่าดูนะเนี่ยเห็นไหมมัน slope ขึ้นไป ตลับเมตรมัน slope ขึ้นไปอ่าทีนี้เนี่ยอันนี้เห็นได้ชัดเลย slope ขึ้นมาเยอะเลย ก็ผมเคยบอกให้ทราบแล้วว่าคืออะไรเมื่อต้นคลิปเลยนี่รั้วรั้วเนี่ยมันมี footing ใช่ไหมแล้ว footing จะเชื่อมระหว่าง footing ก็คือคานมันมีคานดังนั้นเนี่ยอะไรที่มันใกล้ๆรั้วเนี่ยมันจะไม่ทรุด เห็นไหมตรงเนี้ยไม่ทรุดมันสูงตรงเนี้ยมันต่ำตรงเนี้ยมันไกลคานดังนั้นเนี่ยเวลาคุณตอกเสาเข็มเนี่ยคุณอย่าไปตอกบริเวณตรงนี้นะคุณต้องเว้นมาห้าสิบเซนเพื่อที่จะไม่โดนแนวคานของเขาไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวคานรั้วล้มมีปัญหาอีกนะครับ ตรงนี้จึงพิสูจน์ให้ได้เห็นเลยว่าเสาเข็มควรที่จะตอกระยะตรงนี้ถูกต้องแล้วอ่ะเรา mark กันแล้วนะครับตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยตรงนี้เป็น center เลยอ่ะมาดูใกล้ๆตรงนี้มี center เขากากบาทไว้ด้วย อ่าช่างเรากากบาทไว้แล้วนะครับตรงนี้นะ อ่าอะไรนะ อ่าโฟร์แมนเลยโฟร์แมนทำเองเลยใช่ไหมเออเยี่ยมเลยโฟร์แมนเราก็มีโนว์ฮาวนะครับต้องบอกว่าเราใช้โฟร์แมนตรวจงานนะครับคุณภาพนะจบอะไรจบก่อสร้างมาปะ เยี่ยมเลยครับอ่ะต่อมาคุณผู้ชมทีนี้ ในส่วนของตรงนี้นะครับ <clears throat> ลงเสาเข็มระยะห่างห้าสิบเซนอันนี้เข้าใจถ่องแท้ใช่ไหมทีนี้ตรงนี้มันเป็นแนวคานแนวคานมันไม่ทรุดนะไม่ทรุดเลยนะครับแต่ตรงนี้มันทรุดพื้นตรงนี้มัน on ground อย่างที่ผมบอก on ground หมายความว่ามันอยู่บนดินน่ะมันไม่ได้มีเสาเข็มไม่มีอะไรรับน้ำหนักตรงนี้จึงทรุด แล้วพาให้อะไรลงไปด้วยรู้ไหมพาให้โครงสร้างที่มันยืนอยู่บนพื้นตรงนี้ที่มันทรุดเนี่ยลงไปหมดเลยได้แก่อะไรบ้างอันดับแรกเลยคือพื้นกระเบื้องที่คุณเห็นตรงนี้พื้นกระเบื้องตรงนี้แตกอยู่แล้วเนี่ยเนี่ยเยอะเลยลงไปอยู่แล้ว เนี่ย โหนี่ดึงออกมาได้เลยเนี่ยเนี่ยดึงออกมาได้เลยดูดิโอ้โห โอ้โห อ่ะอ่ะมุดเข้าไปเลย <laughs> ขออนุญาตนะ เออ โอ้โหนี่ ถือว่ามันมีปัญหาจริงคุณผู้ชมแล้วก็ในส่วนของตรงนี้เนี่ยที่ on ground คือกระเบื้องไปแล้วหนึ่งใช่ไหมสองนี่เลยเสา เสามันก็วางอยู่บนพื้นใช่ไหมเสาเนี่ยมันก็จะไปด้วยนะอ่ะคุณผู้ชมดู ดูนะ นี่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 เสานี่ นะครับก็จะไปด้วยเนี่ยเนี่ย อ๋อของของของเขามีเหล็กเส้นอยู่นิดนึงนะเล็กๆ ตรงนี้เนี่ยเสาตรงนี้ก็จะไปด้วยนะครับ เสาก็จะไปด้วยขอก่อน นะเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงตรงนี้ก็จะไปด้วยนะครับอ่ะทีนี้ ตีนเสาเนี่ยมันจะออนอยู่บนพื้นใช่ไหมทีนี้ตีนเสาออนอยู่บนพื้นแล้วต้นเสาเนี่ยอันนี้คือเสาที่มันตั้งต้นรับหลังคาข้างบนนะครับปัญหามันจึงเกิดตรงที่ว่า หลังคาก็ทรุดตามพื้นคุณผู้ชมดูจากสังเกตตรงไหนตรงนี้เลยนี่คุณดูช่องว่าง คุณดูช่องว่าง ช่องว่างเนี่ยโบเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยผมผมตีเลยเนี่ยตรงนี้นะ เนี่ยเป็นรูกว้างเลยรูกว้างตรงนี้กว้างเสร็จอันนี้แคบลงแคบลงแคบลงสังเกตได้นะแคบลงแคบลงแคบลง นะแคบลงไปเรื่อยๆแล้วตรงนู้นอ่ะรูเล็กอ่ะตรงนี้รูเล็ก แสดงว่าฝั่งเนี้ยมันไม่ค่อยทรุดเห็นนะฝั่งเนี้ยมันไม่ค่อยทรุดรูจะเล็ก อ่ะนะรูเล็กเล็กเสร็จแล้วก็จะกว้างขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้นไปเรื่อยๆกว้างขึ้นไปเรื่อยๆกว้างขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมนะ โอเค ประเด็นอยู่ตรงที่ว่า ในส่วนที่มันทรุดเนี่ยมันก็ทรุดไม่เท่ากันหรอกมันไม่บอกอ่ะพร้อมนะหนึ่งสองสามทรุดพร้อมกัน มีฝั่งนี้จะทรุดน้อยกว่านะครับทีนี้ในการทรุดเนี่ยถ้ามันเป็น on ground แล้วมันจะทรุดไม่พร้อมกันแต่ถ้าลงเสาเข็มไมโครไพล์แล้วเนี่ย ในการทรุดเนี่ยมันจะแทบไม่ทรุดเลยถูกไหมหรือถ้าลงหกเหลี่ยมเนี่ยถ้าหกเหลี่ยมเวลาทรุดมันก็จะทรุดพร้อมกันเพราะว่าเสาเข็มมันลงระยะความยาวเท่ากันอันนี้ฝากไว้เป็นความรู้ on ground ไม่เท่ากันไมโครไพล์แทบไม่ทรุดเลยถ้าเป็นหกเหลี่ยมทรุดพร้อมกันเคลียร์นะโอเคต่อมานี่เสาเสาอันนี้ก็แยกจากตัวบ้านนะอ่ะดูนี้คุณผู้ชม ข้างล่างนี่ช่องเล็กข้างล่างช่องเล็ก อ่ะเดี๋ยวผมชี้ดูใช้ตลับเมตรข้างล่างช่องเล็ก ช่องเล็กช่องเล็กอันนี้เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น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 มันเริ่มอ้าออกเห็นไหมแล้วตรงนี้เหล็กตรงนี้จริงๆมันต้องชิดกับผนังอันนี้มันก็ห่างออกไปแล้ว นะครับตรงนี้ก็เกิดประเด็นฝั่งนี้ห่างน้อยฝั่งนี้ห่างเยอะ เนี่ยฝั่งนี้ห่างดูดิคุณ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 ต้องตากล้องคุณต้องอยู่ประมาณนี้คุณจะได้เห็นเห็นไหม เห็นไหมอันนี้มันเล็กใช่ไหมอันนี้มันเริ่มเบ้ออกไปข้างหน้าแล้วเริ่มเบ้ออกไปข้างหน้า อ่ะ ตรงนี้แหละคือการทรุดตัวนะครับอย่าไปโทษอย่าไปโทษคนที่ทำหลังคางานต่อเติมอย่าไปโทษเขาเขาไม่มีส่วนผิดหรอก นะครับเขาไม่ได้ผิดเขาทำโครงหลังคาเนี่ยนะครับโอเคละสวยทุกอย่าง perfect หมดแต่ปัญหาคือที่ว่าพื้นเนี่ยมันทรุดเราจะแนะนำยังไงให้ทางบ้านเข้าใจว่าเราจะมีวิธีการต่อเติมยังไงมากกว่านะครับงานหลังคาช่างเดิมทำโอเคผมถือว่าโอเคนะผมชอบเลยแต่การแก้ปัญหาในส่วนของการพื้นทรุดเนี่ย ช่างเขาช่างทำหลังคาเขาอาจจะไม่รู้นะว่าพื้นมันทรุดนะครับแต่ถ้าเราสามารถแนะนำได้ล่ะแนะนำก่อนที่จะทำหลังคายกตัวอย่างเช่นถ้าผมทำหลังคาแล้วเนี่ยพื้นมันมีโอกาสทรุดนะครับถ้างบประมาณคุณลูกค้าไม่มากผมแนะนำว่าให้ลงเสาเข็มหกเหลี่ยมที่รับหลังคาก็ได้นะครับอ่าลงเสาเข็มหกเหลี่ยมลงหกเหลี่ยมก็แค่สอง สองมุมพอรับเสาแผงอ่ามุมที่หนึ่งแล้วก็ตรงนี้มุมที่สอง เพื่อที่จะรับหลังคาเพราะว่าหลังคาเวลาทรุดเนี่ยมันจะกดลงข้างหน้าสังเกตไหมข้างหลังมันเปิดออกนะข้างหลังมันล้มมาข้างหน้านะล้มมาข้างหน้าดังนั้นเนี่ยลงเสาเข็มตรงนี้ หลังคาคุณจะได้ไม่ล้มมาข้างหน้าแล้วเวลาทรุดเนี่ยมันการรับน้ำหนักเนี่ยมันก็จะอยู่จุดที่ slope ลงข้างหน้าอยู่แล้วนะครับดังนั้นตัวรับน้ำหนักมันจะอยู่ตรงนี้ซะส่วนใหญ่ลงสองชุดข้างหน้าจบ แล้วส่วนต่อมาคุณลูกค้าครับถ้าคุณลูกค้าพอมีงบอีกหน่อยนะครับผมแนะนำว่าถ้าเป็นทาวน์โฮมนะครับตรงนี้ตั้งเสาแยกส่วนจากตัวบ้านเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับแต่ถ้าลงเสาเข็มได้ยิ่งดีแต่ถ้าไม่ลงก็ได้ไม่เป็นไรลงคู่หน้าก็ได้นะครับและอีกกรณีหนึ่งถ้าคุณลูกค้าจะปูกระเบื้องนะครับอ่าคุณลูกค้าจะปูกระเบื้องพื้นโรงจอดรถเลย ถ้าไม่มีงบไม่ต้องลงเสาเข็มก็ได้ไม่เป็นไรครับแต่ผมขออนุญาตแยกจอยให้หน่อยส่วนที่ในตัวบ้านตรงนี้มีคานมีเข็มผมขอปูกระเบื้องเสมอคานเข็มตรงนี้ แล้วส่วนที่ไม่มีคานไม่มีเข็ม on ground ผมขอแยกจอยสักสิบเซนนะครับเดี๋ยวท่านเจ้าของบ้านซื้อหินมาโรยเองนะแต่ว่าจอยตรงนี้ผมจะแยกให้นะครับแล้วก็จะเว้นไว้แล้วคุณเจ้าของบ้านก็ซื้อหินมาโรยแล้วก็เราก็ปูกระเบื้องต่อไปจากที่เว้นจอยตรงเนี้ยเวลามันทรุดเนี่ยมันก็จะเกิดรอยแตกที่เว้นจอยนั่นแหละ ทีนี้รอยแตกเสร็จหินมันทับอยู่ไงมันก็ดูไม่ออกถูกไหมนะครับแต่พื้นมันลงเร็วสมมติว่าพื้นทั้งหมดมันลงเร็วมากเลยครับทำยังไงดีครับช่างพื้นทั้งหมดถ้ามันลงเร็วช่างก็ช่วยอะไรไม่ได้ช่างก็บอกว่าลงเสาเข็มเหมือนหลังนี้เลยจะได้จบไปนะครับอย่างหลังนี้ลงไมโครไพล์เลยนะครับจัดหนักจัดเต็มไปเลยก็จะได้จบไปเลยนะครับเนี่ยลงไมโครไพล์หนึ่ง สองแล้วก็สาม สี่ จบเลยนะครับ ลงไมโครไพล์ไปแล้วพื้นตรงนี้มันไม่ทรุดแต่ถ้าพื้นหน้าโครงการเขาทรุดล่ะอ้าวโอ้โหเราดูให้ยันยันยันหน้าบ้านยันนอกบ้านเลยนะพื้นโครงการมีโอกาสทรุดไหมผมบอกให้เลยว่าพื้นคอนกรีตแบบนี้ ถ้าผ่านการอนุมัตินะครับผ่านจากที่ดินผ่าน อี ไอ เอ ผ่านที่ดินเขาจะมีการตรวจสอบเขาจะมีการเจาะถนนลงไปว่าปูนได้มาตรฐานหรือเปล่าได้ strength หรือเปล่าถ้าไม่ได้มาตรฐานเขาจะไม่คืนประกัน แอล จี นะครับก็คือเวลาโครงการหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยจะต้องไปวางค้ำประกัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่กรมที่ดินนะเพื่อที่จะประกันว่าคุณไม่ทิ้งงานไม่ทิ้งโครงการอย่างแน่นอนและ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้ คุณจะได้คืนก็ต่อเมื่อที่ดินมาตรวจงานผ่านแล้วเช่นถนนสาธารณะไม่ว่าจะเป็นท่อเป็นไฟอะไรพวกนี้นะครับตรงนี้ให้เป็นความรู้ว่าตรงนี้ถนนตรงนี้โอกาสทรุดเนี่ยยาก แต่ถามว่ามีโอกาสไหมมีแต่ถนนเนี่ยดันสูงกว่าตัวบ้านคุณผู้ชมนี่หลังเต่าตากล้องถอยอีก นี่หลังเต่าเนี่ยของเขาเนี่ยสูงนะแล้วหลังเต่านี่มันจะ slope ลง slope ลงมาที่รางวี slope ลงมาที่รางวีเห็นไหมทีนี้ระยะหลังเต่ากับระยะพื้นในตัวบ้านเนี่ย ตรงขอบนอกเนี่ยหลังเต่าสูงกว่าพื้นในตัวบ้านนะดูจากสายตาดังนั้นเนี่ยคุณลงไมโครไพล์ไปแล้วคุณจบระดับเดิมถ้าถนนทรุดยังไงก็ทรุดไม่เยอะหรอกเต็มที่ก็ไม่เยอะไม่ถึงหรอกไม่ถึงสิบเซนหรอกนะครับดังนั้นลงไมโครไพล์ได้บางคนบอกว่าลงไมโครไพล์แล้วถนนมันทรุด พื้นด้านในบ้านไม่ทรุดแล้วเวลาขึ้นบ้านขับรถขึ้นบ้านมันจะขึ้นยากนะครับเราก็ทำไมโครไพล์แล้วไม่ต้องยกสูงมากนะครับอ่ะอันนี้ให้เป็นความรู้อีกโอ้โหยิ่งคุยกันยิ่งนานนะครับความรู้มีเยอะมากเยอะแยะไปหมดใน YouTube ช่องสอแสงทองการช่างเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยืดยาวย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆก็ได้นะครับหรือถ้าอยากได้ความรู้อะไรคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยเดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์ให้จะมาอธิบายให้มาแนะนำให้เนาะโอเคฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะและพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ